ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 6 โมงเย็นกับ 53 นาทีนะครับ ก็ จะมีฟุตบอลบางคู่ที่กำลังจะลงทำการแข่งขันในเวลา 1 ทุ่มกับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งก็ถ้าช้าไปก็ต้องขออภัยนะครับ บุนเดสลีกา2นะครับกำลังจะเตะในเวลาทุ่มหนึ่ง3คู่นะครับ ก็ ไปดูกันก่อนก็ได้ แต่ว่า แหมยังไงก็โพสต์ก็ไม่ทันอยู่ดีนะครับ เราว่ากันไปตามที่ผมทำมาเลยแล้วกันเนาะ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้ สาริกาดงนิวคาสเซิลครับ เปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของบอร์นมัธราคาล่าสุดนิวคาสเซิลเป็นต่อ 1 ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างสูสีแล้วนะครับ นิวคาสเซิล51 นะครับบอร์นมัธ49 หงแดงลิเวอร์พูลครับจะบุกไปต่อเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ตอนนี้ราคาไหลไปถึงลูกควบลูกครึ่งแล้ว แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ย หัวก้อย 50-50 นะครับ เจ้าสัวน้อยฟูลแลมจะบุกไปต่อสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะครับถึง King Power Stadium ครึ่งลูกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็หัวก้อยเหมือนกัน 50-50 อยากจะเลือกเลสเตอร์นะ แต่ก็หวาดหวาดครับ มันแพ้มาได้ตั้ง 6-7 นัดติดนะครับ วันนี้เนี่ย ถ้ายังแพ้อีกพี่รุดคงต้องเก็บกระเป๋าแล้วมั้งผมว่า <laughs> คู่ถัดไปเนี่ยเป็นขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เปิดอัปตันพาร์ครับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่เวสต์แฮมเนี่ย61 อยู่คริสตัลพาเลซ39 นะครับ แล้วก็คู่ดึก ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ อาร์เซนอลเป็นต่อที่ 1 ลูก เปอร์เซ็นต์อาร์เซนอลตอนนี้ 60 วิลล่า 40 นะครับ ก็ถ้าดูภาพรวมของพรีเมียร์ลีกนะครับ ถ้าดูภาพรวมของพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมมองว่า <coughs> อย่างคู่นิวคาสเซิลน่ะ กระแสมันแรงจริง นะครับ หมายถึงว่ากระแสของฟอร์มนิวคาสเซิลนะ แต่ราคาวันเนี้ย ผมดูมันแปลกๆ <laughs> ผมดูมันแปลกๆ แต่ก็พูดให้ฟังเฉยๆนะ จะถามว่าจะไปต้านกระแสนิวคาสเซิลไหมก็ไม่กล้านะครับ แต่ว่าดูแล้วราคามันค่อนข้างแปลกๆนะครับ ในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย ถึงแม้ราคาจะไหลจากลูกไปเป็นลูกควบแต่ผมก็มองว่าไม่ใช่งานง่ายครับ เพราะเบรนท์ฟอร์ดยามเล่นในบ้านเนี่ย ยิ่งกว่าเทพอีกนะครับ เพราะงั้นก็ บอลต่อวันนี้ค่อนข้างอันตรายครับ รวมไปถึงฟูลแลมก็ตามครับ ถึงเลสเตอร์เนี่ยจะทำพวกเราเนี่ย เจ็บตัวบ่อยๆนะ แต่วันนี้ ถ้าให้เลือกเนี่ยผมก็ไม่เลือกฟูลแลมนะ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยโอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่า ราคาบอลต่อค่อนข้างยากนะที่จะกินราคานะผมมองว่า คู่ที่บอลต่อจะกินราคาผมมองมีคู่เดียวคือคู่เวสต์แฮม นะคือคู่เวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกอ่ะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย การจะไล่ถล่มแอสตันวิลล่าก็ไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วแล้วก็ราคาที่มันต่อลูกหนึ่งก็ดูแปลกๆด้วยนะครับ เพราะงั้นในพรีเมียร์ลีกนะครับใครจะอยู่บอลต่อเนี่ยผมชอบเวสต์แฮมตัวเดียวนะครับบอลต่อนะ ในลาลิก้าสเปนนะครับ กิโรนาเล่นในบ้านเป็นต่อเซบีย่าครึ่งลูกครับเปอร์เซ็นต์กิโรนา65เซบีย่า35ตามหมีแอตเลติโกมาดริดครับจะบุกไปต่อเลกาเนส1ลูก เปอร์เซ็นต์แอตมาดริดตอนนี้75เลกาเนส25นะครับ เรียวเบติสเล่นในบ้านเป็นต่ออาราเบสครึ่งควบลูกครับ เปอร์เซ็นต์เบติส68อาราเบส32แล้วก็คู่ดึกเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ จะบุกไปต่อเกตาเฟ่ที่1ลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่บาร์เซโลนา74อยู่เกตาเฟ่26นะครับ ในลาลิก้าเนี่ย2ทีมใหญ่อย่างตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ บุกไปต่อทีมรองบ่อนอย่างเลกาเนสแล้วก็เกตาเฟ่แค่1ลูกนะครับ ถึงแม้จะเป็นบ้าน ของเลกาเนสแล้วก็เกตาเฟ่อะ แต่ราคาที่มันออกอ่ะผมว่าแปลกนะครับผมว่าแปลกนะ แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ถือมันก็เทมาที่แอตมาดริดกับบาร์เซโลนาด้วยนะ ก็ลองดูนะแต่ผมไม่ชอบ <laughs> ข้ามไว้ก่อนอ่ะ ไม่ใช่งานหมูหรอกนะ ทีนี้ ไปที่เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ โบโลญญาเล่นในบ้านเป็นต่อมอนซ่าครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์โบโลญญา68มอนซ่า32ไอมาลายยูเวนตุสนะครับวันนี้เล่นในบ้านเจอของหนักเลยครับ ปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับก็วันนี้ยูเว่ถูกยกให้เป็นต่อที่ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ยูเว่47มิลาน53แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์เนี่ยคงหนีไม่พ้นคู่ระหว่างอัตแลนตาเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับ แล้วก็กล้าเปิดให้อัตแลนตาเป็นต่อที่หน้าปอปาด้วยบังคับชนะครับไม่ชนะเสียครึ่ง กระแสก็แห่รองนาโปลี69อยู่อัตแลนตา31นะครับ แต่จากที่ราคามันเปิดแบบนี้นะผมมองว่าวันนี้อัตแลนตาไม่แพ้ มันกล้าเปิดหน้าปอต่อจ่าฝูงอย่างนาโปลีนะแล้วกระแสไหลรองนาโปลีด้วยผมมองว่า อัตแลนตาถ้าอยู่ที่หน้าเสมอบวก10ยังน่าอยู่ ยังน่าอยู่เพราะดูแล้ว อาจจะมี big surprise ล้มยักษ์ก็ได้นะ <laughs> บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อ หมาป่าโวฟบวกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเปอร์เซ็นต์บาเยิร์นตอนนี้60โวฟบวก40นะครับ RB ไลป์ซิกนะครับจะบุกไปต่อโบคุ้มครึ่งลูก กระแสไหลต่อไลป์ซิกค่อนข้างแรงครับ 71% แล้วก็อยู่โบคุ้ม 29 ไฮเดนฮิมเล่นในบ้านเป็นต่อซังเปาลีหน้าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ไฮเดนฮิม 51 อยู่ซังเปาลี 49 ฮอฟเฟนไฮม์จะบุกไปต่อโฮสไตน์คิวปอปานะครับ กลายเป็นเจ้าบ้านครับที่มีเปอร์เซ็นต์ 57 นะครับสำหรับโฮสไตน์คิวแล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ย 43 ม้าขาวสตุตการ์ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อไฟบวก 1 ลูก เปอร์เซ็นต์สตุตการ์ดเนี่ย 62 ไฟบวก 38 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อสิงห์หนุ่มบูรุเซียมึนเช่นกัดบักนะครับ ลูกครึ่งควบ2เลยทีเดียวแล้วก็กระแสอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่น70อยู่สิงห์หนุ่มกลัดบัก30นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะบุกไปต่อล้องแค่ครึ่งลูกวัดใจเม็ดเดียวกินนะครับ กระแสอยู่ปารีส74แล้วก็อยู่ล้อง26แลนส์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแบรดครึ่งลูกวัดใจเช่นกันนะครับ เปอร์เซ็นต์แลนส์เนี่ย56แบรด44นะครับ โอลิมปิกลียงนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อตูลูสครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ลียง72ตูลูส28นะครับ ถ้ามองในลีกเอิงนะ ราคามันค่อนข้างวัดใจหมดเลยอะทั้งปารีส แลนส์แล้วก็ลียงขอแค่ยิงเม็ดเดียวชนะนะครับ ดูแล้วบอลน่าจะสูสีนะครับบอลน่าจะสูสีแล้วก็ราคามัน ต่อค่อนข้าง ให้ท้ายเจ้าบ้านเกินไปอะอย่างแลนส์เนี่ย ลียงอย่างเงี้ยนะครับ แม้กระทั่งปารีสก็ตามอ่ะ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ <coughs> คาร์ดิฟเจอกับสวอนซีราคาเหม่อๆนะครับเปอร์เซ็นต์คาร์ดิฟ48สวอนซี52มิลวอลเล่นในบ้านเป็นต่อฮันซิตี้ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์มิลวอล49ฮันซิตี้51พลีมัตเจอกับ QPR ราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ QPR ทีมเยือนนะครับ60แล้วก็อยู่พลีมัต40โคเวนที่เล่นในบ้านเป็นต่อบริสตอลซิตี้ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์โคเวนที่51บริสตอลซิตี้49ดาร์บี้เคาน์ตี้เล่นในบ้านเป็นต่อวัตฟอร์ดปอปาเปอร์เซ็นต์ไหลรองวัตฟอร์ด61นะครับ อยู่ดาร์บี้39ลูตันครับลูตันวันนี้จะตั้นหรือจะตันนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเปรสตันครึ่งลูกนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ลูตัน52เปรสตัน48 แบ็กเบิร์นครับจะบุกไปต่อออกฟอร์ดปอปานะเปอร์เซ็นต์อยู่แบ็กเบิร์น59อยู่ออกฟอร์ด41มิดเดิลสเบอร์จะบุกไปต่อปอร์ตมัธที่ครึ่งลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่มิดเดิลเนี่ย62อยู่ปอร์ตมัธ38เชฟยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอริชซิตี้ปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่เชฟยู66อยู่นอริช34ปิดท้ายด้วยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเล่นในบ้านเป็นต่อสโต๊กนะครับครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่เวสต์บอม68อยู่สโต๊ก32ครับ ในฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ PSV ไอโอเฟนจะบุกไปต่อ PEC สวอลเล่นะครับ2ลูก เปอร์เซ็นต์อยู่ PSV 75อยู่สวอลเล่25นะครับ อูเทคเตะกับ AZ อักมาราคาเหม่อเหม่อนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ AZ อักมา56อยู่อูเทค44เฟเยนูดจะบุกไปต่อวิลเลียมเทเวนะครับลูกควบลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่เฟเยนูด61อยู่วิลเลียมเทเว39โกเฮดอีเกิลเล่นในบ้านเป็นต่อโกรนิงเก้น1ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่โกเฮดเนี่ย62อยู่โกรนิงเก้น38นะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศส2นะครับแกรกมงฟุตครับเล่นในบ้านเป็นต่อลาวาวครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์หัวก้อย 50-50 นะครับ เม็ดเล่นในบ้านเป็นต่อปารีสปอปานะครับเปอร์เซ็นต์อยู่เม็ด54ปารีส46ลอริยองจะบุกไปต่อ USL ดันเคอร์นะครับราคาเหม่อเหม่อนี่แหละนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังอยู่ที่ทีมเยือนจ่าฝูงอย่างลอริยองเนี่ย61แล้วก็อยู่เจ้าบ้านดันเคอร์39นะครับ ซีรีส์บีอิตาลีนะครับซิดาเตล่าเล่นในบ้านเป็นต่อมันโตวาปอปาเปอร์เซ็นต์ซิดาเตล่า54มันโตวา46เคลโมเนเซ่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อโคเชนซ่าครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์เคลโมเนเซ่นะครับ73โคเชนซ่า27โมเดนาเล่นในบ้านเป็นต่อโฟซิโนเน่ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่โมเดนา54โฟซิโนเน่46ซาแลนิตาน่าครับเล่นในบ้านเป็นต่อลิเจน่าปอปาเปอร์เซ็นต์อยู่ซาแลเนี่ย45อยู่เลเจน่า55นะครับ แล้วก็บาลี่เล่นในบ้านเป็นต่อเบรชชาครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์บาลี่53เบรชชา47นะครับ ในเซกุนดาสเปน2นะครับ เอลเดนเซ่เล่นในบ้านเป็นต่อกาดิสปอปานะครับกระแสไปลองกาดิส62เอลเดนเซ่38อีบาเล่นในบ้านเป็นต่ออัลบาเซเต้ปอปานะครับเปอร์เซ็นต์อีบา56อัลบาเซเต้44สปอร์ติ้งกิคอนเล่นในบ้านเป็นต่อเอลเช่ปอปา กระแสไหลลองเอลเช่62สปอร์ติ้งกิคอน 48 เลบันเต้นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อกรานาดาครึ่งควบลูกเปอร์เซ็นต์เลบันเต้ 48 กรานาดา 52 จะเห็นว่านะครับในเซกุนดาสเปน 2 กระแสไหลลองทีมเยือนค่อนข้างเยอะ ทั้งหมดเลยอ่ะพูดง่ายๆนะแม้กระทั่งคู่ อีบากับอัลบาเซเต้ก็สูสีอ่ะผมว่าแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมาหมดเลยครับกาดิด62 เอลเช่62 กานาดา52นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ลีกา2เยอรมันซึ่งลงทำการแข่งขันไปแล้ว3คู่ในเวลาทุ่มหนึ่งครับตอนนี้ทุ่ม6นาทีแล้วนะครับ ชาเก้04จะบุกไปต่อเบลชวายปอปาเปอร์เซ็นต์อยู่ชาวเก้65เบลชวาย35นะครับ ไกเซอร์สเลาเทนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออูมครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่ไกเซอร์นะครับ62อยู่อูม38 พูเมนมูนสเตอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อกอยเทอร์เฟือร์สปอปานะครับ กระแสไปไหลลองกอยเทอร์เฟือร์ส61แล้วก็อยู่โพเมนมูนสเตอร์39ปิดท้ายคู่ดึกด้วย สิงห์เหนือฮัมบูร์กนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแพ้บ้าโคโลนปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ฮัมบูร์ก54แล้วก็อยู่โคโลน46นะครับ นี่ก็คืออัปเดตราคาต่อรองล่าสุดรวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยเนาะส่วนท่านไหนอยากจะสื่อสารกันอยากจะพูดคุยกันก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่หน้าช่องนะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันผ่าน การสมัครสมาชิกนะครับ LINE เนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้นะครับ ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะ TDET นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้นะครับยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ